สวยมากๆเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์ดอกก็ใหญ่นะคะ นี่ ถึง 10 ดอกไหมก็ไม่รู้นะคะ 10 บาทเนาะนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอนะคะ แตกกอออกมาอีกแล้ว ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ยิ่งกอใหญ่นะคะ ปลูกง่ายเด้อ ปลูกง่ายดูแลไม่ยากนะคะ เราได้ต้นหอมลักษณะแบบนี้ไปอยู่หน้าบ้านคงจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่ จากที่เป็นสองต้น ปล่อยไว้เนาะ จะเป็นสี่ต้นนะคะ นี่ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นหอมสวยๆของเรานะคะ ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะประมาณจะ 8 นาฬิกาแล้วนะคะ วันนี้แม่หมูได้ลงสวนช้าหน่อยเนาะ มัวยุ่งอยู่กับเด็กๆนะคะ 2 วันที่ผ่านมายิ่งไม่ได้ลงมาเลยนะคะ ก็พามาชมต้นหอมสวยๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นความสมบูรณ์ของน้องแล้วนะคะ น้องๆกำลังมีดอกนะคะ รู้สึกว่าดอกก็จะใหญ่มากๆด้วยนะคะ แม่หมูก็จะไม่เก็บออกเนาะ เดี๋ยวรอให้ดอกโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยเก็บไปกินนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์ดอกก็ใหญ่นะคะ นี่ ก็เมื่อวานก็ได้ไปเดินตลาดเนาะ ก็เห็นดอกหอมใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เขายังไม่เต็มที่เนาะ เขาจะสูงได้อีกนะคะ จะสูงสวยมากๆเลย ไปตลาดเนาะ เห็นแค่ประมาณถึง 10 ดอกไหมก็ไม่รู้นะคะ 10 บาทเนาะ โห เขาก็ขายแพงอยู่นะ ดอกหอมนะคะ <laughs> แม่หมูคงไม่ได้ขายหรอกค่ะ เพราะว่าดอกเขายังไม่เยอะเนาะ ก็คงจะเก็บกินนะคะ น้องๆก็แตกกอดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็เป็นหอมบั่วเลย หอมแบ่งเลยนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอนะคะ น้องๆกำลังแตกกอ กอนี้ก็เยอะเลยนะคะ เนี่ย กอนี้ก็เยอะเลยเนี่ย แตกกอออกมาอีกแล้ว ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ยิ่งกอใหญ่นะคะ เขาอยากจะแตกกอใบขอบๆของเขาก็จะเริ่มอ้าออกแล้วก็เหลืองนะคะ ถึงเราไม่มาเก็บออกเขาก็เหลืองเนาะ เนี่ย ก็เก็บออกนะคะ น้องๆก็พร้อมแบ่งปันนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ แม่หมูมีแบ่งปันอยู่เนาะตอนนี้ น้องๆ งามมากๆเลยค่ะ ต้นใหญ่ต้นสวยมากๆเลยค่ะ ปลูกง่ายเด้อ ปลูกง่ายดูแลไม่ยากนะคะ โอ้ย สะออนความใหญ่พี่น้อง สะออนผักหอม สะออนหอมตัวเองนะคะ ต้นใหญ่ต้นสูงต้นงามมากๆนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปปลูกแล้วได้แบบนี้นะคะ ในกระถางหรือว่าในแปลงดินหรือว่า กระถางหน้าบ้านเนาะ แล้วได้ต้นหอมลักษณะแบบนี้ไปอยู่หน้าบ้านคงจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับแม่หมูแล้วเป็นคนชอบปลูกเนาะ เห็นแบบนี้มันชื่นใจมากๆเลยนะคะ น้องๆก็ฝั่งนี้จะเล็กกว่าเนาะ ปลูกทีหลังนะคะ จะเล็กกว่าเนาะ ก็ตรงนี้ไม่ได้พรวนดินนะคะ ทำการเติมปุ๋ยคอกให้เลยเนาะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก นี่ เขาอยากจะแตกกอนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นแปด แบบนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการปลูกของเราเนาะ ยิ่งนานไปยิ่งกอใหญ่นะคะ พี่น้องเพื่อนๆ ยิ่งนานยิ่งกอใหญ่นะคะ นี่ เนี่ย จากหนึ่งต้นนะคะ อ้าออกมาเป็นลักษณะนี้เลย เป็นสองต้นแล้วนะคะ มาดูจากที่เป็นสองต้นเนาะ นี่ จากที่เป็นสองต้น ปล่อยไว้เนาะ จะเป็นสี่ต้นนะคะ นี่ ใบก็ โอ้ย สวยมากๆเลยค่ะ เก็บไปกินเนาะ เห็นไหมคะนี่ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ นี่ หัวนี้ก็ปลูกหัวเดียวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ แต่แตกออกเป็นห้าแล้วนะคะ นี่ คือถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะลงมาเก็บใบให้น้องแบบนี้นะคะ การเก็บใบก็ ถามว่ามีข้อเสียไหม แม่หมูยังไม่เห็นข้อเสียนะคะ ถามว่าทำแล้วได้อะไร แม่หมูรู้สึกว่าเวลาเรามาเก็บใบขอบออกให้เขาอย่างนี้นะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเขางามเร็วกว่าไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บเหมือนจะลำเล็กต้นเล็กกว่านะคะ ถ้าเราไม่เก็บเหมือนจะต้นเล็ก แต่ถ้าเราเก็บเหมือนเขาอวบใหญ่เร็วกว่าเดิมนะคะ ถามว่าแตกกอเร็วไหม การแตกกอก็ปกติของอายุของต้นหอมของเราเนาะ แต่ว่าการเก็บใบเนี่ยมันทำให้ต้นใหญ่นะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ นี่ เริ่มพากันโตแล้วนะคะ จากเล็กๆ จะเล็กเท่าไหนเนาะ จะเล็กเท่านี้เนาะ ให้ดูนะคะ นี่ จากเล็กๆอย่างนี้เนาะ พอเราเก็บให้เนาะ อันนี้เป็นการปลูกทดแทนเนาะ ก็เลยจะเล็กๆกว่าเพื่อนนะคะ เวลาเราเก็บเนาะ มันก็เหมือนทำให้ต้นหอมของเรานะคะ ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่ผิดหูผิดตาไปเลยนะคะ ตอนนี้คืองามมากๆ 1 กิโลอาจจะได้จำนวนต้นที่ไม่เยอะนะคะ ลืมไปพี่น้องถามเข้ามาว่าอยากบอกว่าอยากดูว่า 1 กิโลได้เท่าไหร่เนาะ ความจริงแม่หมูก็อยากให้ได้จำนวนต้นที่เยอะๆนะคะ แต่บังเอิญเป็นต้นหอมที่งามมากนะคะ มันงามมากแล้ว มันก็น้ำหนักใช่ไหมคะ น้ำหนักเยอะเนาะ ด้วยความที่เขาสวยมาก น้ำหนักของน้องเขาก็เยอะ มันก็เลยได้จำนวนต้นที่ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ปลูกได้หลายกระถางอยู่นะ 1 กิโลนะ สำหรับใครที่ปลูกไว้ใส่กระถางหน้าบ้านไว้เก็บกินนี่คือโอเคเลยค่ะ แค่ 1 กิโลคือคุณกินไม่ทันแน่นอนนะคะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะคะ แค่ 1 กิโลคุณกินไม่ทันแน่นอนค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นหอมแขกนะคะ มีอยู่สี่ห้าหัวที่ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ใหญ่มากๆแล้วนะคะ ความใหญ่ของน้องเนาะ ไม่รู้ว่ามาเก็บแบบนี้จะมีผลเสียเขาไหมเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าหอมแขกตรงนี้สวย สวยงามอลังการมากเลยนะคะ ใหญ่มากๆ ก็เลยจะปล่อยให้น้องเป็นหัวไปก่อนเนาะ ปล่อยอีกสักเดือนกว่าๆ 2 เดือนนะคะ นี่ เวลาลงมาเจอใบเขาอ้าออกแบบนี้แม่หมูอดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ โอ้โห ต้นนี้ต้นใหญ่มาก แต่น้องก็เริ่มแตกเป็นสองแล้วนะ แต่เวลาที่เราถอนนี่เขายังติดกันอยู่นะคะ เวลาที่ถอนไปปลูกคือจะต้องปลูกเป็นต้นที่ติดกันแบบนี้นะคะ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้ย ไม่ได้มาสังเกต 3-4 วันเนาะ น้องแถบนี้ ไม่อยากจะพูด <laughs> งาม งามแท้ งามว่า งามโพด งามเหลือพี่น้องเอ้ย ข่อยละสะออน สะออนผักหอมเจ้าของ ใช้อะไรทำไมถึงงามขนาดนี้ อยากจะบอกว่าปุ๋ยคอกนะคะ ดูหลักฐานนะคะนี่ ปุ๋ยคอกผสมแกลบค่ะ ปุ๋ยคอกที่บ้านใช้ปุ๋ยขี้ควายนะคะ มูลควายเนาะ บางครั้งไม่ได้ใช้มูลควายก็มีขี้ไก่ก็จัดเลยงามคือกัน หรือจะเป็นมูลหมูขี้หมูของเราเนี่ยค่ะ สวยเหมือนเดิมนะคะ สวยจริงๆ ต้นหอมเขาไม่เลือกมูลนะคะ ได้ทุกมูลสัตว์เลยนะคะ โอ้ย พี่น้องข่อยสะออน สะออนหอมอยากแตกกอนะคะ ทั้งต้นใหญ่ทั้งแตกกอนะคะ เริ่มแตกกอสวยนะคะ นี่อาจจะดูลายหูลายตาหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เนี่ยลักษณะของเขาเนาะ จากที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ ปลูกจากต้นแห้งๆเองนะคะเนี่ย ฟื้นฟูบำรุงจากความไม่สวยงามกลายมาเป็นความงามนะคะ มันก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่ได้ทำให้เขาเจริญเติบโตงอกงามนะคะ โอ้ย สะออน งามมากแล้วค่ะแถบนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูในจุดที่ไม่สวยเท่าเพื่อนเนาะ ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้น้องๆเป็นยังไงแล้ว มันมือเพลินมาก เพลินมาก หยุดไม่ได้จริงๆ อ่ะ อึบ พาไปดูในฝั่งที่ขี้ร้ายขี้เหร่กว่าเพื่อนเนาะ ก็กำลังดีแล้วนะคะ นี่ ขี้เหร่กว่าเพื่อนกำลังพัฒนาตัวเองแล้วนะคะ กำลังเริ่มโอเคแล้ว กำลังไล่ตามเพื่อนๆมาแล้วเนาะ ตามเพื่อนๆมาติดๆแล้วนะคะ แถบนี้จะใบไม้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับต้นไม้ใหญ่นะคะ อดไม่ได้อีกแล้ว นี่ เพราะว่าการที่เก็บใบออกมันก็เปรียบเสมือนการเก็บใบที่ไม่มีประโยชน์ทิ้ง ให้โอกาสใบที่จะขึ้นมาใหม่ ได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะคะ ให้เขาได้ขึ้นมาแล้วเจริญเติบโตเต็มที่เนาะ เห็นไหมคะ สังเกตไหม เวลาเราเก็บใบขอบออกแล้ว มันเหมือนจะโตใบใหญ่ต้นใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะว่าสารอาหารจะไปเลี้ยงใบใหม่ของเขาเนาะ หมายถึงพ่อแม่ออกไปแล้วลูกๆขึ้นตามมา ลูกๆก็ได้รับความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ใหญ่เต็มที่นะคะ ส่วนใบขอบก็ทิ้งไป ไม่แย่งสารอาหารกัน สารอาหารก็จะไปอยู่ที่ใบใหม่นะคะ งามมากๆ กำลังงามเลยนะคะ จุดที่ขี้เหร่ก็กำลังงามแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจนะคะ พามาชมสวนผักค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ